สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาลุ้น เหรียญที่ ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรจริงๆ ที่บอกว่าที่บอกว่าไม่มีอะไรไม่ ไม่มีจริงๆ มีมาอยู่แค่นี้นะคะ แค่นี้ อันนี้ได้ที่ธนาคารขอแอบไว้ก่อนเนาะ ค่ะ เขาบอกเลยว่าอันไหนที่ แบงค์ฝากมาให้แลกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเค แบงค์นี้ก็คือแบงค์เจ็ดสิบ ครองราชก็รับซื้อเจ็ดสิบบาทค่ะ แบงค์ที่ระลึกไม่มีปกนะคะ มีเป็นเป็นแบงค์มาอย่างเดียวไม่มีปก ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะคะเมื่อปีห้าเก้า ครองราชหกสิบครองราชเจ็ดสิบแบงค์เจ็ดสิบค่ะครองราชหกสิบคือแบงค์หกสิบนะคะ แบงค์เจ็ดสิบแล้วก็มีแบงค์ ต่างประเทศค่ะแบงค์แบงค์ต่างประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรากลุ่มนี้จะแลกไม่ได้นะคะไม่ไม่มี rate แลกรับซื้อไม่ได้รับซื้อค่ะไม่มี rate ให้แลกค่ะแล้วก็ จะมีอันนี้อันนี้ก็ เขาไม่แน่ใจว่าใช่เงินหรือเปล่าใช่ไหมคะเขาก็ส่งมา ดูลักษณะแล้วทุกคนดูด้วยตาเปล่าก็ไม่ใช่เนาะ ดู ไม่ต้องไม่ยังไม่ต้องเช็คยังไม่ต้องอะไรเงี้ยนะคะดูด้วยตาเปล่า หลายคนก็คงจะพอจะดูออกว่าไม่ใช่ค่ะแต่ป้านาก็เช็คให้เขา ปรากฏว่าก็ไม่ใช่แต่เขาบอกว่าบอกคุยกันแล้วค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องส่งกลับ เพราะป้านาถามว่าจะให้ส่งกลับไหมจะได้เอาไปคืนเจ้าของเพราะว่าบางคนอาจจะซื้อเข้ามาหรืออาจจะแบบใครฝากขายอะไรเงี้ยค่ะจะได้เอาไปคืนเขานะคะป้านาจะส่งคืนให้ค่าส่งก็ ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าอย่างเงี้ยก็ประมาณสิบกว่าบาทยี่สิบบาทไม่เกินใช่ไหมก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายส่งคืนไปเขาจะได้ คนที่ฝากมาเขาจะได้รู้ว่าเออของเขาคืนมาไม่ไม่ได้ขายขายไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าเฮ้ยขายได้แล้วไม่เอาเงินมาให้เขาอะไรเงี้ยค่ะก็นะคิดกันได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นเหรียญอันไหนที่ขายไม่ได้ไม่ได้รับซื้อหรือว่าสิ่งของที่ส่งมานะคะเช็คแล้วไม่ไม่ใช่อะไรเงี้ยก็จะส่งกลับ ส่งกลับให้ แต่แต่อันท่านนี้นะคะป้านาแจ้งแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องส่งกลับ เพราะป้านาเช็คให้ดูขัดฝนกับหินนะคะ มีอันนี้หนึ่งไม่ใช่นี่เจ็ดสิบบาทดูซิว่าบอกไม่มีอะไรไม่มีจริงแล้วก็เหรียญนี้เหรียญนี้ก็รับซื้ออยู่เหรียญละ แปดบาท เหรียญ ครุฑค่ะเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดครุฑ ตรงครุฑเฉียงครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อหมดทุกครุฑนะคะแบงก์กับแบงก์ที่ระลึกก็ถ่ายรูปส่งมาถามราคาได้ค่ะรับไม่รับนะก็บอกเลยเนาะรับเท่าไหร่ก็บอกค่ะ นะคะแล้วก็มาดูเหรียญกันต่อเหรียญครุฑแล้วกันเนาะเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม เหรียญครุฑเขาก็จะมี ครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑเหลี่ยมครุฑ สิบบาทสองสีครุฑบาทหนึ่งเจ็ด รับซื้อทุกเหรียญรับซื้อทุกครุฑ เหรียญนี้จริงๆอันนี้ก็จะเป็นชำรุดอันนี้ก็จะได้ห้าบาทแหละแต่เขาเขาไม่มีอะไรอ่ะป้านาก็เลยต้องเกินให้ไป เหรียญ ห้าบาทครุฑ เฉียงพศสองห้าสองศูนย์และสองสองรับซื้อเท่ากันค่ะเหรียญละแปดบาทอ่ะอันนี้สองห้าสองสอง สองห้าสองศูนย์ และเหรียญนี้นะคะเขามีพิเศษนะคะ จะมีพศสองห้าสองสี่แต่ป้านาจะไม่เคยปรากฏเจอเหรียญจริงนะคะแต่ในคู่มือมีในตำราในจำนวนผลิตฐานการผลิตอะไรเงี้ยค่ะ ในหนังสืออ่ะคือมี มีว่ามีพศสองห้า สองห้าสองสี่ราคาประเมินไว้หลายแสนอยู่ หลายหมื่น ไม่ใช่แสนค่ะหลายหมื่น ปีสองห้าสองสี่ราคาประเมินไว้หลายหมื่น ค่ะดูที่พศนะคะแต่เราที่จะปรากฏเจอกันจริงๆก็คือสองพศนี่แหละค่ะสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองค่ะ สองห้าสองศูนย์จำนวนผลิต จะมีเหรียญหนึ่งเจ็ดสิบสองเหรียญและอีกเหรียญหนึ่งยี่สิบเจ็ดเหรียญไม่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 แน่ใจว่าอันไหนเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวจะสลับกัน นะคะเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อไม่อั้นค่ะเหรียญครุฑ เฉียงนะคะรับซื้อเหรียญละ แปดบาทอันนี้คือครุฑบาทหนึ่งเจ็ดอันนี้ของป้านาค่ะเอามาให้ดูเฉยว่าเหรียญแบบนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ด รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดเหรียญเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกัน ค่ะ เหรียญกลมคือธาตุลม น้ำหลอมเหลวโลหะ ที่นำมาผลิตเหรียญมีธาตุน้ำแฝงอยู่ หนึ่งกับเจ็ดบวกกัน ห้ากับเจ็ดบวกห้ากับหนึ่งห้า ห้าห้ากับสองบวกกันเป็นธาตุ ดินธาตุน้ำธาตุธาตุลมธาตุไฟเนี่ยค่ะครบอยู่ในเหรียญเดียวกัน มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเหรียญครุฑ เขาจะมีพุทธคุณในตัวทุกเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นรับซื้อจึงเป็นเหรียญที่มีกระแส ได้รับความนิยมตลอดนะคะเหรียญนี้ขายได้อยู่ค่ะรับซื้อส่วนเหรียญที่ไม่รับซื้อก็คือ เหรียญอ่า หนึ่งบาทปีสองศูนย์ บาทเรือหงส์ บาทเรือหงส์ไม่รับซื้อบาทวัดไม่รับซื้อนะคะ เหรียญครุฑรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ ครุฑตรงยี่สิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมสามสิบบาทครุฑเฉียง แปดบาท ค่ะรับซื้อทุกครุฑไม่อั้นนะคะมาดูกันต่อว่ามีอะไรอีกที่ส่งมาอันนี้เก็บไปก่อนเอาอันนี้หรือจะแกะอันนี้นะคะเอาอันนี้ออกไปก่อนเขาจะได้ไม่ อันนี้ค่ะเป็นธนบัตร ธนบัตรแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่ อันนี้จะน่าจะเป็นของฝั่งเพื่อนบ้านเรา นะคะอันนี้ไม่รับซื้อ ค่ะไม่รับซื้อ คือไม่ไม่มีอัตราแลกเปลี่ยนนะคะคือไปแลกไม่ได้นะคะที่ไม่รับซื้อคือแลกไม่ได้ มูลค่าไม่ไม่ถึงสิบบาท มีอันนี้แหละพอจะมีราคาหน่อย แต่ก็ยัง ได้ไม่กี่บาทได้ใบเดียว เห็นไหมคะเหรียญไม่มีอะไรแบงค์ที่บอกไม่มีอะไรนะไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆ แล้วก็เหรียญต่างประเทศเหรียญน่ะอันนี้ค่ะได้สิบบาท มีเหรียญเดียว เหรียญสิบบาท อันเนี้ยถ้าเป็นญี่ปุ่น ก็จะได้สิบบาทแต่อันนี้เป็น อ่า เกาหลีหยวนค่ะหยวน ไม่มีราคานะคะร้อยหยวนไม่มีราคาถ้าเป็นร้อยเยนญี่ปุ่นจะได้สิบบาทแต่ร้อยหยวนไม่ได้ อันนี้จะเป็นหนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์ ก็รับอัตราราคาที่เป็นรับซื้ออยู่ที่สิบบาท ก็จะมีเห็นไหมคะเจ็ดสิบ อันนี้ก็จะเป็น แปดบาทคูณห้า ก็เป็นหนึ่งร้อย ร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบโดยประมาณก็อยู่แค่นั้นเองเห็นไหมคะ แล้วป้านาถโอนไปสองร้อยบาทค่ะให้ช่วยอะค่ะคือของไม่มีอะไรมาเลยนะคะมีมาแค่นี้ ค่ะป้านาถก็เลยให้เขาไปสองร้อยบาทของเขาขาย ขายไม่ได้ก็จะมีแค่นี้แหละค่ะที่ที่มีราคาอันนี้ก็จะเป็นแบงค์เหรียญย่อยนะคะเป็นเศษสตางค์พอดีจะเป็นกิโลค่ะชั่งกิโลนะคะ ส่วนเหรียญที่มีราคาอยู่มีอยู่แค่นั้นชั่งกิโลซื้อกิโลละร้อยบาทอันนี้ก็ได้ไม่ถึงสิบบาทไม่ถึงขีดนะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ให้ไปนะคะ ให้ไปทั้งหมดคือสองร้อยบาท ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใครจะไปใจดำเออไม่ให้เลยเนาะจะมาให้โอ้โอนไปเท่าไหร่นะได้ร้อยยี่สิบบาทมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะร้อยยี่สิบบาท ก็เงินไม่เงินน่ะไม่เยอะนะคะแต่น้ำใจเราอ่ะมีต่อกันเขาอุตส่าห์ไว้วางใจส่งมาให้ใช่ไหมคะเขามีน้ำใจไว้วางใจเราส่งของมาให้เราค่ะส่งของมาให้ก่อนโดยที่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือไม่ถึงเขาจะได้เงินหรือเปล่าส่งไปแล้วเขาจะโอนเงินให้เราไหมอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ต้องกังวลแหละต้องเสี่ยงด้วยความที่เขาไว้วางใจนะคะเขากล้าส่งมานะคะนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะให้กันไปเป็นสินน้ำใจค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เนี่ยค่ะ ป้านาจะจะมีความสุขกับการทำตรงนี้ ค่ะได้แบ่งปันได้ให้ได้เป็นผู้ให้ได้เป็นผู้แบ่งปันก็ถือว่ามีความสุข ป้านาบอกตลอดเลยนะว่าทำเพราะมีความสุขค่ะจะไม่ทำเกินกำลังตัวเองทำเท่าที่กำลังที่มีไหวทำไหว อะไรที่ แบบคนที่มาวุ่นวายมากๆทำให้ ทำให้แบบกังวลทำให้เกิดความทุกข์ป้านาก็จะหลีกเลี่ยงจะไม่ยุ่งจะไม่เอาเลยก็ปัดไปค่ะแบบนั้นก็ไม่เอาก็จบกันทีเดียวครั้งเดียวครั้งที่สองก็ไม่มีอีกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะต้องการติดต่อป้านากันนั่นแหละค่ะช่องทางการติดต่อ เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวมาถ่ายรูปส่งมาให้ดูประเมินราคาถูกใจนะคะส่งมาของถึงโอนเงินค่ะ